วันนี้เราจะมาเล่น Forsaken Challenge กันวู้ฮู้ถ้าผมโดนอะไรตีแม้แต่ครั้งเดียวเท่ากับ game over ซึ่งวันนี้ผมต้องชนะให้ได้โดยเพียงมีแค่1 HP เท่านั้น จะรอดไหม ไม่น่ารอดเอาเป็นว่าไปดูบรรยากาศกันในเกมดีกว่า Let's go มาลุยเกมแรกกันเลยดีกว่า โอ้โห เกมแรกก็เจอบาเฟียโซเลยเหรอเนี่ย ไม่น่าดีแล้ว ซึ่งวันนี้ผมจะเอาตัวละครมาเล่นเป็นไอเลียสก่อนละกันตาแรก เพราะว่าผมจะเน้นไม่โดนตีเลยไง ถ้าเราต้องเน้นตัวใช้ speed ไวๆอยู่แล้ว ผมก็เลยมองว่าเอเลียสน่าจะไม่ดีบ้างโอ้สวยแล้วโอ้ยต้องรีบรีบทิ้งเลยอะห่างอย่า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 ล่าใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน ล่าใครก็ได้ที่ไม่ใช่เราทำไมต้องมาล่าเราตั้งแต่ต้นเกมโอ้แย่แล้วแย่แล้วผมว่าผมไม่รอดผมว่าผมไม่รอดผมว่าผมไม่รอดแน่ๆผมไม่รอดแน่ๆอุ้ยยังหลบอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ re stamina แป๊บนึง re stamina ก่อนเร็วเร็วเร็วนี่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 โอ้แย่แล้วแล้วเรา one challenge ด้วย 1 HP challenge แล้วมาเจออะไรตาที่โอ้เรียบร้อยโอเคจบเกมจบเกมฆ่าตัวเลยเพื่อนโอเคเอาเลยเรียบร้อย แล้วทำไมต้องโดนต้นเกมด้วยวะอ๋อรอบนี้เจอ Princess งั้นเหรอ oh my god ว้าวตื่นเต้นจังเลยอ่ะแป๊บหนึ่งนะ คือตัวอะไรก็ได้ขออย่างเดียวคืออย่ามาตีฉันได้ไหมอ่ะมีเลือดแค่1 HP เองอ่ะโอเคมาอยู่ไหนต้องหาเครื่องปั่นไฟก่อนเลย step แรกอ๋อนั่นไงเจอแล้วคนหนึ่ง summon ลูกน้องมาแล้วแย่แล้วอ่ะครูกิน summon ลูกน้องขออนุญาตวิ่งหนีดีกว่า เพื่อนใครจะสู้ก็สู้นะเราไม่สู้อ่ะเราขออนุญาต support พวกนายพอละกันอ้าวมีคนเจ็บแป๊บหนึ่งนะไปช่วยก็ได้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมาช่วยแล้วเพื่อนนายอยู่ไหนกันอาโยพิซซ่าให้แล้วใครจะกินก็กินนะเพื่อนไปแล้วอย่าให้ลูกน้องครูคิดมาตีโดนเรานะปกติ Forsaken เล่นธรรมดามันก็ยากอยู่แล้วเราดันมาหา challenge ให้ตัวเองเล่นยากกว่าเดิมอีกอะไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าจะทำให้มันยากกว่าเดิมทำไมวะเนี่ยมีแค่1 HP จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ก็ไม่รู้ว่าปั่นไฟหน่อยละกันอย่างน้อยการปั่นไฟก็ถือว่าเป็นจุด safe zone ที่ดีที่สุดแล้วมาปั่นไฟเลยละกันเดี๋ยวขออนุญาตเชื่อมสายอะไรให้มันต่อให้เสร็จก่อนละกันเนาะเพราะว่าเรามีเลือดแค่หนึ่งด้วยเราไม่ควรเข้าไปบู๊แหลกหรือว่าไปเดินขวางกว้างขันคอของ killer นะครับผมปล่อยให้ killer เขาไล่ฆ่าเพื่อนอย่างเมามันส่วนเราก็พยายามอย่าให้ killer เห็นตัวเราดีกว่าเพราะเรามีแค่1 HP เท่านั้นเองอะคนดู เรามีแค่1 HP อะแป๊บเดียวเราก็ตายแล้วอะคือโดนตีครั้งเดียวก็ตายไม่ก็โดนเศษหินไม่ก็เผลอเหยียบบ่อพิษอย่างนี้ก็นับนะคนดู คือเราตายหมดเลยคือทำอะไรก็ได้อย่าให้ตัวเองเลือดลดแม้แต่แอะเดียวอะเหยียบบ่อดำได้นะครับผมเพราะอันนี้มันไม่มีไม่ได้ทำ damage เพราะฉะนั้นเหยียบบ่อดำสนุกจังเลยเหยียบเหยียบเหยียบเล่นอะไรวะเนี่ยอุ้ยน้ำมันโอ้โหโดนตีขึ้นเลยรู้สึกอยู่ดีๆก็เป็นโรคกลัว killer แบบ 300%อะอยู่ในโหมดดีรู้สึกกลัวมากเลยอะทำ challenge แล้วกลัว killer มากเลยไม่กล้าแม้แต่จะมองด้วยซ้ำอะเชเดตกี้นายต้องการกล่องพยาบาลไหมเพื่อนคือเรามีแค่1 HP อยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้กล่องพยาบาลอะเอาเป็นว่าใครต้องการก็เอาไปเลยละกันอ่ะเราให้โยนไปแล้วอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วไปก่อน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 เดี๋ยวเขาล่าผมมาซ่อนตัวแป๊บนึงไหนใครเจ็บเอ่ยไหนคนเจ็บอยู่ไหนเอ้ย noob ใช่ไหม noob เพื่อนมานี่ซิเดี๋ยวเราฮิวนายให้ขอฮิวนายหน่อยไอ้ noob อย่าเพิ่งหนีมานี่ขอฮิวแกก่อนโยนไปแล้วเอ้ากินไม่โดนแย่แล้วเพื่อนขอกินพิซซ่าหน่อยได้ไหมกินพิซซ่าเราหน่อยอะโอ้ my god noob ไม่เห็นอะแย่จังเอาแล้วตอนนี้เหลือเวลา1นาที52วิหรือว่าเราจะรอดกันนะเอาแย่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโดนเฉยเลยอะโอ้โห game over ชีวิตมันอยู่ยากอ่ะมาขอแก้ตัวหน่อยละกันเมื่อกี้โก้ไปหน่อยอ่ะดันโดนหินนะรอบนี้จะรอดให้ได้แล้วมารอบนี้ผมเล่นเป็นตัวละคร noob แล้วเราจะได้เน้นซ่อนแล้วก็เน้นใช้ skill ในการวิ่งหนีเอาตัวรอดได้อย่างเต็มที่อ่ะน้องงั้นก็ปั่นไฟก่อนเลยละกันตอนนี้เฮ้ยวันเอ็กไอ้ปลาขึ้นแป๊บนึงต้องระแวงเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าเรามีแค่ชีวิตเดียวเราโดนตีครั้งเดียวเราก็ตายแล้วอ่ะคนดูเพราะฉะนั้นเราต้องระวังหน่อยนะครับผมต้องรีบปั่นไฟแล้วก็ต้องคอยพยายามสังเกตดีๆเพราะวันเอ็กมันเป็นตัวที่โจมตีระยะไกลได้เพราะฉะนั้นจะเป็นตัวอันตรายสำหรับคนที่เล่น challenge 1 HP เป็นอย่างมากอย่างเช่นตัวผมเป็นต้นอ่ะแต่มาเล่น challenge 1 HP อะไรตอนนี้วะเนี่ยโอ้ไม่อยากเจอ 1x เลยสถานการณ์ตอนนี้ขออนุญาตวิ่งหนีก่อนละกันต้องใช้โหมดจริงจัง gaming แล้วเราไม่สามารถตายได้จริงๆฮะคนดูแต่มีเพื่อนโอ้โหเพื่อนตั้ง8คนผมว่าไม่น่าตายง่ายๆมั้งเผลอๆเราจะเอาชีวิตรอดจนถึงจบเกมก็ได้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านมาปั่นไฟก่อนละกันตอนนี้ต้องรีบปั่นไฟให้เสร็จแล้วอ่ะมาเหลือเวลาอีก3นาทีปั่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมดเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรีบปั่นไฟเพื่อที่จะให้มันจบเกมไวๆนะครับคนดูเป็นไปได้ก็คือพยายามจะรีบจบ challenge นี้ไวๆนั่นเองเพราะว่าเรามีแค่ชีวิตเดียวเท่านั้นนะโดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็ตายแล้วว่าคนดูมันอันตรายมากเลยอ่ะคือผมต้องเล่นแบบ play safe มากๆแล้วกล่องพยาบาลเราจะเก็บทำไมวะเนี่ยยังไงเราก็เป็นคนไม่ได้ใช้อยู่แล้วงั้นเอาไปให้เพื่อนดีกว่าเพื่อนเรามีกล่องพยาบาลนะเชลเลตกี้เราให้อยากเอาหรือเปล่าเราให้นายแล้วนะใครจะใช้ก็ใช้เลยแป๊บหนึ่งนะวันเอ็กเอ้ยโดนตีขึ้นมาจากไหนขึ้นมาจากทางไหนอู้เหมือนจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมแป๊บนึงนะขออนุญาตเดินสอบแนวหน่อยอู้แย่แล้วมาทางนี้ด้วยไปดีกว่ารีบหนีดีกว่า1 HP ไม่อยากจะอยู่เลยว่าขออนุญาตเดี๋ยวตัวรอดดีกว่ารอบนี้เล่น noob น่าจะดีขึ้นนะผมว่าน่าจะดีขึ้นเราแค่ต้องเน้นเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าโดนอะไรก็พอโดนก็คือจบโอ้แย่แล้วโอ้โหลูกน้องโอ้ยโอ้ยแล้วก็มีโอ้แย่แล้วเพื่อนเพื่อนอย่าลากลูกน้องมาเรากลัวเรียบร้อยเพื่อนโดนลูกน้องตีแต่ก็เคลียร์ลูกน้องได้เอาเป็นว่าขอบคุณนายมากเลยที่เคลียร์ลูกน้องให้อะและตอนนี้มีคนตายไปอีกคนแล้วมาเพื่อนเราช่วยปั่นไฟแล้วกันที่ปั่นไฟอะไรให้เรียบร้อยก่อนเร็วรีบจบเกมนี้เร็วเราต้องการวิ่งหนีเอากลับบ้านเร็วต้องการรอดให้ได้อะมาโอเคเคลียร์เรียบร้อยแล้วงั้นก็ไปกันต่อเลยละกันซึ่งใน challenge นี้ผมพยายามจะไม่เล่นซ่อนแอบตลอดเกมนะครับผมเพราะผมมองว่ามันจะง่ายเกินไปก็คือเราจะพยายามแบบเดิน survey แล้วก็คอยทำงานแล้วก็ช่วยเพื่อนเท่าที่จะช่วยได้เท่าที่ตัวเองจะทำได้นั่นเองนะครับผมแต่อย่าง noob ก็น่าจะช่วยได้แค่ปั่นไฟแหละเต็มที่และผมจะพยายามไม่ไปซ่อนละกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าซ่อนทั้งเกมมันจะง่ายเกินไปในการเล่น challenge นี้ผมก็เลยท้าทายตัวเองด้วยการเราปั่นไฟไปเรื่อยนี่แหละเราก็จะพยายามเดินแบบดู killer ตลอดเวลานะครับผมว่า killer เราอยู่ไหนโอเคตอนนี้เหลือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นแล้วมีโอ้ยเสียงขึ้นมาทางไหนมาทางไหนอุ้ยดีนะไม่โดนตัวเราถ้าโดนตัวเราท่าทีไม่น่าดีโอ้ยโดนตีโอ้ยแย่เราแย่เราแย่เราเพื่อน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 ใครก็ได้ใครก็ได้จูให้เราหน่อยใครก็ได้จูให้เราหน่อยจูให้เราหน่อยเราไม่อยากโดนเราไม่อยากโดนเราไม่อยากโดนโอเคกินบ็อกซี่โคลาก่อนเป็นไงโลกจัดเลยคนดูมีแค่1 HP อ่ะโอ้โหมีอะไรที่กินได้ก็ต้องกินแหละฮะตอนนี้คือต้องทิ้งระยะห่างจาก killer ให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมปั่นไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วอุ้ยคลื่นดีนะไม่โดนเราโอ้โห skill คลื่นนี่น่ากลัวสุดแล้วปาแบบมาแบบทีเผลอเมื่อไหร่คือเราตายเมื่อนั้นเอาละสถานการณ์ตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่1นาทีเท่านั้นกินโกดเบอร์เกอร์ก่อนเลยละกันรอบนี้ยังไม่ได้โดนตีเลยนะคนดูเพราะฉะนั้น Challenge เราจะชนะเลยหรือเปล่าหรือยังไงเรียบร้อยมีคนตายเพิ่มแล้วอย่าเห็นผมก็พออ่ะแป๊บหนึ่งนะตอนนี้จะพยายามดูวัน X อย่างห่างๆห่วงๆละกันเนาะค่อยๆดูนะครับผมส่วนวัน X ตอนนี้ก็ไล่ล่าเชลเลตกีไปที่เรียบร้อยแล้วเราจะแบบทำ challenge เสริมหน่อยละกันเดินเข้าไปใกล้ฆาตกรนิดนึงนะนิดนึงโอเคนิดนึงจริงๆอย่าตายก็พอนะแบ็คโอ้ยปาขึ้นไปอุ้ยดีนะไม่ปามาฝั่งผมเชลเลตกี้เราฮิวเลือดให้นายแล้วนะเราให้กล่องพยาบาลนายแล้วเพราะฉะนั้นนายต้องจุกให้เราให้ได้นะเพื่อนจุกให้หน่อย1 นาทีนี้เรารู้ว่านายทำได้เพื่อนว้า เกือบโดนแล้วไงโอ้โหน่ากลัวโอ้เมื่อกี้โดน game over เลยนะแต่อย่างน้อยก็ยังไม่โดนก็ค่อยยังชั่วหน่อยเอ้ยต้องรีบดีแล้วเหลือเวลาแค่50 วิขึ้นปลามาทางไหนไม่ใช่ฝั่งผมใช่ไหมโอเคไม่ใช่ฝั่งผมแล้ววันเอ็กมันไปไหนแล้ววันนี้เป็นไปได้ก็พยายามจะให้วันเอ็กอยู่ในสายตาผมตลอดเวลาเนาะจะได้รู้ว่าฆาตกรมันอยู่ไหนแล้วมันเดินไปไหนโอ้แย่แล้วเพื่อนวิ่งมาทางนี้เพื่อนวิ่งมาทางนี้เฮ้ยคือโดนอีกแล้วทำไมมันโดนลูกหลงง่ายจังเลย what the hell มาในเมื่อรอบนี้มีชีวิตแค่1 HP อยู่แล้วงั้นเราก็เล่น chance ไปเลยละกันได้เวลาสแปมเหรียญเลยว่านี่สแปมเหรียญรัวๆเลยนี่ยนี่ยสแปมรัวๆ weakness เท่าไหร่ไม่สนเรามีชีวิตแค่ชีวิตเดียวอยู่แล้วเราโดนอะไรก็ตายอยู่แล้วอะโอเคเรียบร้อยมาได้ปืนแล้วอะแค่นี้เราก็จะมีอาวุธป้องกันตัวเรียบร้อยมาวันนี้แหละเราต้องรอดให้ได้มาเพื่อเราช่วยนายแล้วขออนุญาตช่วยนายปั่นไฟเลยละกันเนาะมาช่วยละเฮ้ยโดนตีมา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 โอ้ช่วยได้แย่แล้วเพื่อนมาเราช่วยนายเองเราช่วยนายเองเราช่วยนายเองสวยยิงไม่โดนยิงไม่โดนอย่างนี้ไม่น่าดีขออนุญาตทอยเหรียญต่อทอยเหรียญสแปมทอยเหรียญนะโอ้โห weakness อิ่มอิ่มอะ weakness อิ่มอิ่มแล้วไงมี weakness เท่าไหร่ก็ไม่กลัวแต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือบ่อปีเรนย่านี้เหมือนกันถ้าเราเผลอเหยียบก็คือเราก็ game over เหมือนกันนะคนดูโอเคเลือดโอ้ยดีแป๊บเดียวโอ้โหได้มาเต็ม3แล้วนะครับผมได้แต้มมาครบ3แต้มแล้วบอกเลยว่าเล่น chance ถ้ามี1 HP เล่น chance ได้อิ่มอิ่มครับคนดูสแปมเหรียญรัวๆปั่นไฟเร็วต้องรีบปั่นไฟให้เกมนี้มันจบไวๆเพราะอยากให้เกมนี้อยากให้ challenge นี้มันจบแล้วเราต้องรอดให้ได้เรามีแค่1 HP เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเราจะพยายามไม่โดนตีแม้แต่แอดเดียวหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเลือดไม่ลดอะขออย่างเดียวคืออย่าเลือดลดเลยแป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตตุนของก่อนละกันโอ้ยนี่ไงมีบ็อกซี่โคล่าอย่างน้อยก็มีอุปกรณ์เสริมที่น่าจะช่วยเราได้แล้วอะแค่นี้ก็น่าจะมีชีวิตรอดได้ระดับหนึ่งแล้วมั้งเดี๋ยวผมไปหาเจสันคนเมื่อกี้ก่อนเพราะเรามีปืนแล้วว่าไม่มีปืนเดี๋ยวถ้าไม่ใช้เลยมันก็เสียดายอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะช่วยเพื่อนหน่อยละกันเนาะจะช่วยสักนิดสักหน่อยเท่าที่จะช่วยได้แล้วเจสันมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้เจอเจสันแล้วแป๊บนึงนะเพื่อนเอ้ยจังหวะนี้แหละยิงแป้งนี่ไง stun ไปได้แล้วงั้นขออนุญาตวิ่งหนีเลยละกันปาทอย weakness ตึงๆปิงปิงปิงโอ้โหทอย weakness แบบอิ่มๆแล้วผมก็หาที่ซ่อนต่อเลยละกันอุ้ยแย่แล้ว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 อย่าเจสันเจสันล่าเราเหรออุ้ยล่าเราจริงด้วยล่าเราจริงด้วยแย่แล้วเพื่อนเราขอโทษ I am sorry อย่าล่าฉันเลยได้ไหมอะฉันก็แค่เป็น chance คนหนึ่งอะ chance ตัวน้อยๆแล้วไปไหนแล้วอะอ้าวหายไปแล้วเขาจะล่าผมไหมคนดูเขามาเฮ้ยเขามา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 หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเพื่อนเราขอโทษเราจะไม่ยิงนายฟรีแล้วเราจะไม่ยิงนายเล่นแล้วเพื่อนอย่าทำร้ายเราเลยนะเรามีชีวิตแค่ชีวิตเดียวเรามีเลือดแค่1 HP เราโดนนายตีทีเดียวเราก็ตายแล้วอะเอาละเขาจะตามผมมาไหมเหมือนเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายแล้วหรือเปล่าเปลี่ยนเป้าหมายนะเพื่อนขอร้องเปลี่ยนเป้าหมายเถอะเรามีแค่ชีวิตเดียวเราไม่อยากจุกนานนะโอเคเหมือนตอนนี้เหมือนจะได้เวลาไปช่วยเพื่อนแล้วขออนุญาตช่วยเพื่อนสักหน่อยละกันช่วยแบบระยะใกล้ห่างๆห่วงๆดีไหมนะเพราะว่าเรามีแค่1 HP ไม่อยากจะนี่เท่าไหร่โอเคจังหวะนี้แหละปุ้มโอเคเรียบร้อยช่วยเพื่อนได้แต่ถ้าปืนระเบิดคามือเมื่อกี้ก็ขำกิ้งเลยอ่ะก็จบเกมแค่นั้นเองทอย weakness ต่อเลยละกันมา weakness XI เลยว่ารอบนี้น่าจะโดนตีทีเดียวก็น่าจะตายอยู่แล้วมั้งเอ้าซวย ไม่เพื่อนเพื่อนเอเลียตายไปแล้วหนึ่งคนโอ้เกมนี้มันจบยากจังเลยโอ้โหแล้ว weakness เรา weakness XII แล้วว่างั้นก็ทอยต่อนี่ทอยตึงๆเลยทอยอีกทอยโอ้โหเรียบร้อยได้ปืนอีกแล้วอะแหม่ไม่ต้องกลัวค่า weakness ปุ๊บก็ทอยได้ปืนรัวๆเลยแหม่อิ่มจริงๆเอาแล้วตอนนี้จะเอาไงดีเหลือเวลาเพียงแค่48วิเท่านั้นผมว่าผมอยู่ที่สูงดีกว่าเพราะเจสันมันไม่สามารถตีจากที่สูงได้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ข้างบนนี้น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วแล้วเราก็สามารถเดินลาดตระเวน survey ได้โอเคได้ปืนแล้วลงไปช่วยเพื่อนดีกว่าเพื่อนจ๋านายอยู่ไหนกันเรามาช่วยนายแล้วนะเพื่อนพวกนายอยู่ไหนกันเอ้าดีเชนคนที่สองแล้วเจสันอยู่ไหนเจสันล่ะเจสันอยู่ไหน หาตัวไม่เจอรู้สึกกลัว map ก็มืดเหลือเกินอ่ะผมไม่รู้ว่าเจสันมันอยู่ไหนอ่ะแย่แล้วแย่แล้วอยู่ตรงไหนดีวะเนี่ยแต่เกมก็จบแล้วเกมก็จบแล้วทุกคนเราใกล้ทำ challenge นี้สำเร็จแล้วใกล้ทำ challenge เลือดเหลือแค่1 HP แล้วก็สามารถรอดได้นะครับผมสามารถเอาชีวิตรอดได้โดยที่ไม่โดนตีซะแอะนะครับผมเหมือนจะทำ challenge นี้สำเร็จแล้วอ่ะเย้ รอดแล้วโว้ยวู้ฮู้เจสันอยู่ใกล้ๆเลยไปดีกว่าเย้ชนะอีเวนต์แล้ว ชนะ challenge นี้สักทีเฮ้ยน้ำตาจะไหลอ่ะใครที่อยากจะไปลอง challenge นี้ก็สามารถไปลองได้นะครับทุกคนแต่แนะนำว่าอย่าลองเล่นดีกว่านะเพราะว่าเล่นแล้วเหนื่อยซะเปล่าอ่ะจะทำให้เกมตัวเองนั้นเล่นยากขึ้นซะเปล่าอ่ะเพราะฉะนั้นก็ใครอยากเล่นก็เล่นเลยแต่ใครที่ไม่อยากเล่นก็อย่าดีเลย